สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ล้างรากตอให้ดูนะครับผมว่า ผม ล้างยังไงนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีนี่นะครับ อุปกรณ์การล้าง2อย่าง นี่แปรงสีฟันเก่าที่ใช้แล้ว1อัน หรือใครจะเอาอันใหม่ก็ได้ แล้วก็ อันเนี้ยที่ล้างจาน นะครับ โดยนายแบบของเราก็จะมี ตอ2อย่างนะครับ ก็จะมีตอสามเหลี่ยม1ตอแล้วก็ ใบเสมา1ตอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างให้ดู ไม่ว่าจะเป็นตอไหนรากก็จะคล้ายๆกันนะครับ วิธีการล้างนะครับเดี๋ยวล้างตอสามเหลี่ยมให้ดูก่อนนะครับ นี่วิธีล้างรากแล้วก็ใช้แปรงนะครับ ลูดไปกับรากเนี่ยครับผม ไม่ต้องกลัวว่ารากจะขาด ขาดก็ไม่เป็นไรเขางอกใหม่ได้นะครับ ถ้ารากยาวเกินไปเราก็จะตัดแต่งนะครับ ไม่เป็นไร นี่ เราก็จะถูกันไปแบบนี้แหละครับ เหมือนกับการแปรงฟันเอาเศษอาหารออกแต่นี่ไม่ใช่เศษอาหาร นี่เป็นเศษดิน นะครับ ใครละเอียด ก็จะล้างรากได้ขาวสะอาด ใครละเอียดน้อย ก็จะล้างออกน้อยนะครับ แล้วแต่ทุกคนว่าต้องการจะให้เกลี้ยงเกลาแค่ไหนนะครับ ใครจะใช้แปรงใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคน จะมีเลยใช้ของที่บ้าน ใช้สิ่งที่มีอยู่ในบ้านนะครับมาล้าง พอเราล้างรากเสร็จแล้วนะครับเราก็จะล้างอันนี้ ล้างผิว ก็จะเอาสกอตไบรท์ เอาเซลลูโลส เอาที่ล้างจานเอาฟองน้ำนะครับ ลูดผิวเบาๆเพื่ออะไร ผิวเขาจะได้สะอาด บางทีมีเพี้ยมีอะไรอยู่เงี้ย มีเชื้อราปนเปื้อนเขาก็จะได้สะอาด แล้วลูดเสร็จแล้วเราไม่ได้พอแค่นี้นะ พอเราล้างเสร็จแล้ว เราก็จะไปล้างน้ำเปล่าธรรมดาอีกทีนึงแล้วก็ตากไว้ให้แห้งนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ รากยาวเราก็ตัดแต่งรากนะครับเดี๋ยวมาล้างรากตัวนี้กัน นี่เห็นไหมแล้วก็ขัดขัดขัดไปแบบนี้แหละครับ ฝึกใจไปด้วยนะครับ ใจใสทำอะไรก็สะอาด ไอ้ยะ นี่ลากเขาเดินมานิดนึง อันนี้เราไม่ได้ฝังดินนะเราวางไว้บนดินเฉยๆรากเขาก็ยังมา น่าเอ็นดู โอเคก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ ล้างผิวเขาสักหน่อย เช็ดผิวเขานะครับ นี่ ก็จะออกมาขาวใสแบบนี้เป็นไง นี่อุปกรณ์การใช้ก็มีประมาณนี้ ง่ายๆเลยนะครับผมนี่เป็นไง นี่แหละครับก็คือเทคนิคการล้างของผมสามารถเอาไป adapt ใช้นะครับผมไปปรับใช้กัน ใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านตัวเองนะครับเอามาล้างสามารถ ล้างให้ขาวสะอาดแบบนี้ได้เลยนะครับปรับใช้กันนะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิป ฝากติดตามกันด้วยนะครับที่2ช่องทางเพจแล้วก็ YouTube แซมตอสามเหลี่ยมนะครับพูดคุยกันได้วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับผม